สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาคุยเรื่องหนึ่ง ที่ผมเชื่อว่าถ้าเราเข้าใจมันจริงๆ ชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปแบบถาวร ไม่ใช่แค่เรื่องงาน ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่แทบทุกเรื่องในชีวิตเลยครับ หัวข้อของเราคือ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของความเก่ง แต่คือความสม่ำเสมอ หลายคนอาจคิดว่า คนที่รวย คนที่สำเร็จ คนที่มีธุรกิจใหญ่ ๆ หรือคนที่พัฒนาตัวเองได้เร็ว เป็นเพราะเขาเก่งกว่าเรา มีพรสวรรค์มากกว่าเรา หรือโชคดีกว่าเรา แต่จริงๆ แล้วไม่ใช่เลยครับ สิ่งที่แบ่งแยกระหว่างคนสำเร็จกับคนล้มเลิกกลางทาง ไม่ใช่ความเก่ง แต่คือความสม่ำเสมอ ผมอยากให้คนลองนึกภาพนะครับ คนสองคนตั้งใจจะวิ่งมาราธอนในอีก1ปีข้างหน้า คนแรกฟิตมาก เก่งมาก ฝีเท้าดีจากสมัยเรียน แต่อีกคนนึงตัวใหญ่ ออกกำลังกายน้อย วิ่งทีเดียวก็เหนื่อยแล้ว แต่รู้ไหมครับว่า ใครคือคนที่แข่งวันจริงแล้วทำเวลาได้ดีกว่า หลายครั้งเป็นคนที่อ่อนกว่าในตอนเริ่มต้น เพราะเขาซ้อมทุกวัน วันละนิด ส่วนคนเก่ง ซ้อมทีนานๆที เพราะมั่นใจว่าเก่งอยู่แล้ว และนี่คือความจริงของชีวิตเลยครับ ความเก่งช่วยให้เริ่มต้นได้เร็ว แต่ความสม่ำเสมอทำให้ไปถึงเส้นชัย ตอนที่ 1 ทำไมความสม่ำเสมอถึงสำคัญกว่า 1. เพราะความสม่ำเสมอสร้างผลสะสม Compound Effect ทุกอย่างในชีวิตเรามีผลทบต้นครับ ทั้งการเงิน สุขภาพ ความรู้ ทักษะ หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ ถ้าคุณอ่านหนังสือวันละ 10 หน้า 1 ปีคือ 3,650 หน้า เท่ากับ 10-12 เล่ม ถ้าคุณออมเงินวันละ 50 บาท 1 ปีคือ 18,250 บาท และถ้าลงทุนด้วยผลตอบแทนเฉลี่ย 8%ต่อปี 10 ปีจะพุ่งเป็นหลายหมื่น ถ้าคุณออกกำลังกายวันละ 15 นาที ผ่านไป 1 ปี ร่างกายคุณจะต่างจากตอนนี้แบบคนละคน ผลลัพธ์เหล่านี้ไม่ได้มาจากความเก่ง แต่มาจากการทำเล็กๆ ซ้ำๆทุกวัน มันเหมือนหยดน้ำที่ตกลงบนก้อนหิน ไม่ได้แรง แต่ตกซ้ำๆทุกวัน จนก้อนหินยังบุบได้เลยครับ 2. ความสม่ำเสมอคือพลังที่คนส่วนใหญ่ทำไม่ได้ ความเก่งหาคนเก่งกว่าได้เสมอ แต่ความสม่ำเสมอหายากมาก 99%ของคนมักเริ่มด้วยไฟแรง แต่มีเพียง 1%ที่ยังทำในวันที่ขี้เกียจ ในวันที่เหนื่อย และในวันที่ไม่มีแรงบันดาลใจเหมือนวันแรก เพราะฉะนั้น คนที่สม่ำเสมอเท่ากับคนที่ชนะเสมอ 3. เพราะความสม่ำเสมอเปลี่ยนตัวตนของเรา ถ้าคุณออกกำลังกายทุกวัน คุณจะกลายเป็นคนที่ดูแลสุขภาพ ถ้าคุณอ่านหนังสือทุกวัน คุณจะกลายเป็นคนรักการเรียนรู้ ถ้าคุณออมเงินทุกเดือน คุณจะกลายเป็นคนมีวินัยทางการเงิน ความสม่ำเสมอไม่ได้สร้างแค่ผลลัพธ์ แต่มันสร้างตัวตนใหม่ที่พาเราสู่ชีวิตแบบใหม่ทั้งหมด ตอนที่ 2 ทำไมคนส่วนใหญ่สม่ำเสมอไม่ได้ หลายคนไม่ได้ขาดความเก่ง แต่ขาดความสม่ำเสมอ และมันมีเหตุผลง่ายๆ ที่ทุกคนเจอ 1. ตั้งเป้าใหญ่เกินไป คนส่วนใหญ่เริ่มจากอยากลดน้ำหนัก 10 โล อยากวิ่ง 5 กิโลในสัปดาห์เดียว อยากออมให้ได้ 300,000ในปีนี้ เป้าใหญ่เกินไป ทำไม่ถึง หลุดมือแล้วก็ล้มเลิก แต่ความลับคือ ความสำเร็จเกิดจากเป้าหมายเล็กๆ ที่ทำได้จริง 2. เราตั้งใจมากเกินไปในวันแรก แต่หมดแรงในวันต่อๆไป ทุกคนคงเคยนะครับ วันแรกตั้งใจจัดเต็ม วิ่ง 5 กิโล อ่าน 50 หน้า เก็บบ้าน 3 ชั่วโมง แต่พอวันที่ 2 มันรู้สึกเหนื่อย แล้ววันที่ 3 เราก็หยุด ความสม่ำเสมอไม่ใช่การทุ่มแรงครั้งเดียว แต่คือการใช้แรงน้อยๆ ที่เราทำได้ทุกวัน 3. เราคิดว่าสิ่งเล็กๆ มันไม่สำคัญพอ เราเชื่อว่าหนึ่งหน้าไม่ทำให้เก่งขึ้น ออม 20 บาทมันไม่รวยหรอก ออกกำลังกาย 10 นาทีก็ไม่ผอม แต่ความสำเร็จเกือบทุกอย่างเกิดจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำซ้ำ เหมือนการต่อเลโก้ 1 ชิ้นต่อวัน ผ่านไป 1 ปี มันสร้างเป็นเมืองได้เลยครับ ตอนที่ 4 ตัวอย่างชีวิตจริงที่สม่ำเสมอชนะความเก่ง 1. นักวิ่งมาราธอนมือใหม่ที่ชนะคนเก่ง ผมเคยรู้จักคนหนึ่ง เริ่มวิ่งแบบหอบแฮก วิ่งได้ 400 เมตรก็หยุด แต่เขาวิ่งทุกวัน วันละ 10 ถึง 15 นาที 1 ปีให้หลัง เขาวิ่งจบมาราธอนก่อนเพื่อนที่เคยเป็นนักกีฬามาตั้งแต่เรียน เพราะอะไร เพราะคนเก่งวิ่งเวลาว่าง แต่เขาวิ่งทุกวัน 3. คนเก็บเงินเดือนละ 500 แต่รวยกว่าเพื่อนที่หาเงินเก่งกว่า มีเคสหนึ่งครับ คนหนึ่งได้เงินเดือนหมื่นต้นๆ แต่ออมเดือนละ 500 ถึง 1,000 ตั้งแต่อายุ 22 อีกคนหนึ่งได้เงินเดือน 30,000 แต่ลืมออมเพราะรู้สึกว่าอยากใช้ก่อน ผ่านไป 10 ปี คนแรกมีเงินลงทุนมากกว่าเป็นเท่าตัว ไม่ใช่เพราะหาเงินเก่งกว่า แต่เพราะสม่ำเสมอ 3. นักธุรกิจที่เริ่มจากร้านเล็กๆ ร้านกาแฟบางร้านไม่ได้เริ่มจากความเก่ง แต่เริ่มจากการเปิดร้านทุกวัน โพสต์ทุกวัน พัฒนาทุกเดือน จนสะสมชื่อเสียงและลูกค้า หลายธุรกิจไม่ได้ชนะเพราะเก่ง แต่ชนะเพราะไม่หยุด ตอนที่ 4 วิธีสร้างความสม่ำเสมอแบบทำได้จริง นี่คือส่วนสำคัญที่สุดครับ เพราะผมอยากให้คุณเอาไปใช้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ฟังแล้วรู้สึกดี แต่ทำแล้วชีวิตดีขึ้นจริง 1. ให้เริ่มจากเล็กที่สุดที่ทำได้ อย่าเริ่มใหญ่ อย่าเริ่มยาก อย่าเริ่มตามอารมณ์ ให้เริ่มจากน้อยจนคุณปฏิเสธไม่ได้ ตัวอย่าง อ่านหนึ่งหน้าออม 20 บาท ออกกำลังกาย 5 นาที เก็บบ้านวันละ 1 มุม ทำคอนเทนต์วันละ 10 นาที เป้าหมายของคุณในช่วงเริ่มต้นคือ การทำให้เป็นนิสัย ไม่ใช่การทำให้เก่ง 2. ใช้หลัก 2 นาที 2 นาทีรู ถ้าทำได้ภายใน 2 นาที ให้ทำเลย อ่านหน้าเดียววิดพื้น 5 ครั้ง ล้างแก้วที่กินเสร็จ เก็บเสื้อผ้า 3 ตัว ความเล็กนี่แหละครับ จะสร้างความสม่ำเสมอ 3. ติดตามผลแบบง่ายที่สุด ไม่ต้องมีแอป ไม่ต้องมีระบบซับซ้อน ใช้ปฏิทินธรรมดาก็พอ ทำได้ก็ทำเครื่องหมายกากบาทไว้ ทำได้อีกวันก็ทำเครื่องหมายกากบาทอีก ทำอีกก็ทำเครื่องหมายกากบาทอีก เราจะไม่อยากทำกากบาทขาดตอน นี่แหละคือพลังของความสม่ำเสมอ 6. ทำให้มันง่ายที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ความสม่ำเสมอจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อทำได้ง่าย ถ้าอยากออกกำลังกาย ให้วางเสื้อผ้าออกกำลังกายไว้ข้างเตียง ถ้าอยากอ่านหนังสือ ให้วางหนังสือไว้โต๊ะกินข้าว ถ้าอยากออมเงิน ให้หักบัญชีอัตโนมัติ เรื่องไหนที่ง่ายเราจะทำได้บ่อย เรื่องไหนที่ยากเราจะเลิกก่อนเห็นผล ตอนที่ 2 ไม่ต้องเก่ง ไม่ต้องมาก แต่ต้องมาเรื่อยๆ จำไว้นะครับ ความสม่ำเสมอไม่ได้แปลว่าต้องดีทุกวัน คุณอาจมีวันที่เหนื่อย วันที่ทำไม่เป็นที่ วันที่ไฟไม่แรง ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลย สิ่งสำคัญคือไม่หยุด บทสรุป ความสำเร็จในชีวิตจริง ไม่ได้มอบให้คนเก่งที่สุด แต่ให้กับคนที่ทำต่อเนื่องนานที่สุด คนเก่งเริ่มไว แต่คนสม่ำเสมอไปถึงเส้นชัย จำประโยคนี้ไว้ครับ ถ้าคุณเก่ง คุณเริ่มได้เร็ว แต่ถ้าคุณสม่ำเสมอ คุณจะไปได้ไกลกว่าเสมอ อย่ารอให้พร้อม อย่ารอให้เก่ง เริ่มจากเล็กที่สุดวันนี้ทำให้ได้ทุกวัน ผ่านไป1 ปี คุณจะไม่เชื่อเลยว่าตัวเองเปลี่ยนไปมากแค่ไหน ขอให้ทุกคนเลือกเส้นทางของความสม่ำเสมอ แล้วเราจะพบว่าชีวิตเราเริ่มสำเร็จแบบที่ไม่เคยนึกถึงมาก่อนครับ